เคยสงสัยกันไหมครับว่าคำว่าสุขาภิบาลฆ่าเชื้อ หรือทำให้ปราศจากเชื้อเนี่ยมันต่างกันยังไง ฟังเผินๆก็ดูเหมือนจะแปลว่าทำให้สะอาดเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยระดับความสะอาดของแต่ละคำมันต่างกันคนละเรื่องเลย วันนี้เราจะมาลองปีนบันไดแห่งความสะอาดไปด้วยกัน เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆเลยครับ
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วมันต่างกันแค่ไหนล่ะ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การเล่นคำนะครับ แต่มันคือระดับของการกำจัดเชื้อโรคที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพและความปลอดภัยของเราเลยทีเดียว
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราจะนึกภาพตามกันว่ามันคือบันไดแห่งความสะอาด ที่แต่ละขั้นเนี่ยก็คือระดับการกำจัดเชื้อโรคที่เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มปีนขั้นแรกกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ขั้นแรกสุดของบันไดเลยครับ ซึ่งเป็นระดับการควบคุมเชื้อโรคที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุด แล้วก็ทำกันอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ
การสุขาภิบาลหรือ sanitization เนี่ยนะครับ เป้าหมายหลักของมันเลยก็คือการลดนะครับ ย้ำว่าแค่ลดไม่ใช่กำจัดให้หมดเกลี้ยง ลองนึกภาพตามง่ายๆ ก็คือการเช็ดเคาน์เตอร์ครัว เช็ดโต๊ะกินข้าว หรือถูพื้นเพื่อให้มันสะอาดปลอดภัยถูกสุขลักษณะ แบบนี้แหละครับที่เราเรียกว่าการสุขาภิบาล
แล้วในขั้นนี้เนี่ยมันยังมีอีกคำหนึ่งที่ใกล้เคียงกันมากๆเลย ก็คือการระงับเชื้อหรือ antisepsis ครับ แต่ว่าจุดแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ antisepsis เนี่ยเขาจะทำบนผิวของสิ่งมีชีวิตครับ อย่างเช่นการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือของเรา หรือการที่พยาบาลใช้ไอโอดีนทาแผลบนผิวหนังเพื่อป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง
โอเค ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่คือระดับความสะอาดที่จริงจังขึ้น เข้มข้นขึ้น ซึ่งก็ยังเป็นสิ่งที่เราทำกันในบ้านได้อยู่ครับ
ขั้นนี้เราเรียกว่าการฆ่าเชื้อหรือ disinfection ครับ เป้าหมายของมันชัดเจนเลยคือการทำลายเชื้อโรคที่เป็นอันตราย ไม่ใช่แค่ลดจำนวนแล้วนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ คือมันอาจจะยังกำจัดเชื้อโรคบางชนิดที่มันอึดมากๆ ทนทานมากๆ ไม่ได้ทั้งหมดครับ
ถ้าจะให้เทียบกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ การสุขาภิบาลก็เหมือนเราเช็ดโต๊ะกินข้าวให้สะอาดพร้อมใช้งาน แต่การฆ่าเชื้อเนี่ยมันคนละระดับกันเลยครับ เช่น การใช้น้ำยาฟอกขาวเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่มีคราบเลือด เพื่อให้แน่ใจว่าเชื้อโรคอันตรายต่างๆ ถูกกำจัดให้สิ้นซาก จะเห็นว่าเป้าหมายมันต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
และแล้วเราก็มาถึงขั้นสูงสุดที่สุดของที่สุดบนบันไดแห่งความสะอาดนี้แล้วครับ นี่คือการทำลายล้างที่สมบูรณ์แบบที่สุด
คำว่าปราศจากเชื้อหรือ sterility เนี่ยนะครับ ความหมายมันตรงตัวและเด็ดขาดมากๆ เลยคือศูนย์ไม่มีอะไรเหลือรอดอยู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา หรือแม้กระทั่งสปอร์ที่ทนทานยากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดในวงการแพทย์และวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นเครื่องมือผ่าตัด หรืออาหารเลี้ยงเชื้อในห้องแลบนั่นเองครับ แล้วคำถามคือจะทำให้มันสะอาดถึงขั้นนั้นได้ยังไง มาดูกันครับว่าเขาใช้อาวุธอะไรกันบ้าง วิธีที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือใช้ความร้อนครับ ซึ่งมันก็มี 2 แบบหลักๆ นะ คือความร้อนแห้งกับความร้อนชื้น ทีนี้ถ้าดูในตารางจะเห็นเลยว่าความร้อนชื้นในหม้อนึ่งความดัน หรือที่เรียกว่าออโตเคลฟเนี่ย มันมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับ ดูสิครับ ใช้อุณหภูมิต่ำกว่า แถมยังใช้เวลาน้อยกว่าแบบเทียบกันไม่ติดเลย ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ คือถ้าอุณหภูมิเท่ากันเนี่ยนะ เจ้าออโตเคลฟที่ใช้ความร้อนชื้นเนี่ย มีพลังทำลายล้างสูงกว่าความร้อนแห้งถึง 2,500 เท่า โอ้โห มหาศาลจริง ๆ ครับ เอ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องออโตเคลฟที่ใช้ความดันสูงๆ ล่ะ จะทำยังไง มันมีวิธีที่ฉลาดเป็นกรดเลยครับ เรียกว่า channelization มันคือการหลอกล่อให้สปอร์ตายใจครับ คือเราจะต้มก่อนรอบนึงเพื่อฆ่าเซลล์แบคทีเรียธรรมดา จากนั้นก็เอาไปบ่มให้อุณหภูมิพอเหมาะ เพื่อให้สปอร์ที่รอดอยู่เนี่ยมันงอกออกมาเป็นเซลล์ปกติ แล้วเราก็จับมาต้มซ้ำอีกทีเพื่อฆ่าทิ้ง ทำแบบนี้ซ้ำๆกัน 3 วัน เป็นวิธีที่แยบยลมากๆเลยครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะทนความร้อนสูงๆได้ไหวใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็เลยต้องมีวิธีอื่นด้วย อย่างเช่นการใช้รังสีต่างๆ ทั้ง UV และ ionizing หรือการใช้แผ่นกรองละเอียดสุดๆ ที่เรียกว่า HEPA ไปจนถึงการรมด้วยแก๊สสำหรับอุปกรณ์ที่บอบบางมากๆ ซึ่งแต่ละวิธีก็เหมาะกับงานคนละประเภทกันไป พูดถึงการกรองเมื่อกี้ ประสิทธิภาพของแผ่นกรองที่เรียกว่า HEPA เนี่ย สุดยอดมากเลยนะครับ มันดักจับอนุภาคได้ถึง 99.97%แทบจะ 100%เลยทีเดียว นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันเป็นหัวใจสำคัญของห้อง Clean Room หรือในหน้ากากอนามัยดีๆ นั่นเอง เอาละครับ เราปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดกันแล้ว ทีนี้ลองกลับลงมาดูอาวุธใกล้ตัวที่เป็นสารเคมี ซึ่งเราใช้กันในชีวิตประจำวันกันบ้างดีกว่า พระเอกที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดเลยก็คือแอลกอฮอล์ในเจลล้างมือนั่นแหละครับ หลักการของมันก็คือเข้าไปพังทั้งเยื่อหุ้มเซลล์และโปรตีนข้างในทำให้เซลล์อยู่ไม่ได้ แต่มีเรื่องน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือความเข้มข้นที่เจ๋งที่สุดเนี่ยกลับไม่ใช่ 100%แต่เป็นช่วง 60-90%เพราะว่าการมีน้ำผสมอยู่ด้วยจะช่วยให้แอลกอฮอล์ซึมเข้าไปในเซลล์เชื้อโรคได้ดีกว่านั่นเองครับ แต่ถึงมันจะดีงามแค่ไหนก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่า 1 เลยคือมันติดไฟง่ายมาก 2 คือมันทำให้ผิวแห้งสุดๆ และที่สำคัญคือห้ามให้เข้าตาเด็ดขาด เพราะมันอันตรายต่อกระจกตามากๆครับ มาดูคู่หูสารเคมีอีกกลุ่มที่เจอบ่อยๆ กันบ้างครับ กลุ่มฮาโลเจน ตัวเด่นๆ ก็มีคลอรีนกับไอโอดีน ซึ่งถึงจะอยู่กลุ่มเดียวกัน แต่ใช้งานต่างกันสุดขั้วเลย
คลอรีนที่เราคุ้นกันในชื่อน้ำยาฟอกขาวเนี่ย มันเป็นสารออกซิไดซ์ที่รุนแรงมาก เหมาะกับการฆ่าเชื้อบนพื้นผิว สิ่งของ หรือในสระว่ายน้ำ ในขณะที่ไอโอดีนเนี่ยจะถูกใช้เป็นสารระงับเชื้อบนผิวหนัง เพราะมีกลไกที่อ่อนโยนกว่าครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปของบันไดแห่งความสะอาด ที่เราปีนกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละขั้นมีเป้าหมาย วิธีการและการใช้งานที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆ ตั้งแต่การลดเชื้อแบบเบาๆบนพื้น ไปจนถึงการกำจัดทุกชีวิตบนเครื่องมือผ่าตัดเลยทีเดียว
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามเอาไว้ให้เราได้คิดตามกันต่อนะครับว่า ในโลกที่เจ้าเชื้อโรคตัวเล็กๆ พวกนี้มันฉลาดขึ้นทุกวัน มันพัฒนาตัวเองให้ดื้อยาดื้อสารเคมีตลอดเวลา แล้วฝั่งมนุษย์เราล่ะ จะต้องปรับตัว จะต้องพัฒนาอาวุธของเราไปในทิศทางไหน เพื่อที่จะสู้ในสงครามที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นนี้ต่อไป